สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับมาติดตามข่าวสารวอลเลย์บอลกันต่อมาดูดราม่าเรื่องนี้กันครับคุณผู้ชมซึ่งทางด้านโค้ชเวียดนามเนี่ยนะครับด้อยค่านักวอลเลย์บอลชายทีมชาติไทยบอกว่าคุณภาพต่ำหลังทีมไร้ชัยนะครับจบบ๊วยในลีก ซึ่งเรื่องนี้นะครับเมื่อวันที่ 6 เมษายน 2567 ที่ผ่านมาหลังจบการแข่งขันวอลเลย์บอลลีกเวียดนามรอบแรกครับประเภททีมชายนะผลปรากฏว่า XSKT วินลองต้นสังกัดของชัยวัฒน์ถุงคำ หัวเสาดาวรุ่งวอลเลย์บอลชายทีมชาติไทยนะครับจบอันดับบ๊วยด้วยสถิติไร้ชัยชนะ ล่าสุดเนี่ยนะครับทางด้าน บุยฮุยแช่ม เฮดโค้ชวินลองออกมาด้อยค่านักวอลเลย์บอลชายทีมชาติไทยว่าเป็นหนึ่งในปัจจัยสำคัญทำให้ทีมไร้ชัย เพราะว่าปรับตัวเข้าทีมไม่ได้มีคุณภาพปานกลางไปจนถึงคุณภาพต่ำโอ้โหเขาว่าอย่างนั้นเลยนะ อันนี้เป็นบทสัมภาษณ์เลยนะครับแล้วก็ ทางด้านเฮดโค้ชของเวียดนามนะครับ ทีมวินลองเนี่ยเขาบอกว่า สาเหตุที่ไม่ค่อยใช้งานผู้เล่นชาวไทยโดยระบุว่าตอนซ้อมผู้เล่นชาวไทยเนี่ยไม่คุ้นเคยกับวิธีการเล่นของทีมทำให้ไม่สามารถปรับตัวให้เข้ากับระบบทีมได้เขามีคุณภาพปานกลางไปจนถึงคุณภาพต่ำแน่นอนเล็กที่2เนี่ยเราจะจ้างคนอื่นเขาว่าอย่างนี้ อันนี้โอ้โหเป็นดราม่าที่ค่อนข้างแบบร้อนแรงนะครับแล้วก็เป็นคำพูดที่ค่อนข้างแรงคุณผู้ชมครับสำหรับเรื่องนี้เองเนี่ยนะครับทางด้านโค้ชเอมม่านะซึ่งเป็นผู้ช่วยโค้ชของวอลเลย์บอลชายทีมชาติไทยเนี่ยนะครับเขาบอกว่ารับไม่ได้เลยนะครับสำหรับเรื่องของเฮดโค้ชของลีกเวียดนามนะครับที่ด้อยค่านักวอลเลย์บอลชายทีมชาติไทยเนี่ยว่าคุณภาพต่ำเนี่ยรับไม่ได้จริงๆนะครับและล่าสุดครับทางด้านโค้ชเอมม่าเนี่ย ซึ่งเป็นผู้ฝึกสอน เมืองพล VC นะครับแชร์คลิปสัมภาษณ์ บุยฮุยแช่มที่ด้อยค่าชัยวัฒน์ถุงคำเป็นผู้เล่นคุณภาพต่ำเพราะรับไม่ได้ที่ด่านักกีฬาขนาดนี้ ที่เป็นแบบนี้เนี่ยเพราะใช้ไม่เป็นหรือเปล่านะครับโค้ชเอมม่าตั้งคำถามนะ แล้วก็โค้ชเอมม่ายังระบุอีกว่านะครับใช้ไม่เป็นหรือเปล่าสัมภาษณ์ไม่โอเคเลยพร้อมคอมเมนต์ต่อว่า ฉันก็เป็นโค้ชเหมือนกันถ้าผลงานของทีมไม่ดีเนี่ยฉันจะไม่โทษนักกีฬาออกสื่อแบบนี้ โอ้โหเดือดมากๆนะครับแฟนลูกยางทีมชาติไทยนะครับก็ จัดทัวร์เข้าไปถล่มเหมือนกันนะซึ่งเป็นเพจเวียดนามลงนะครับคลิปสัมภาษณ์นะและที่สำคัญคุณผู้ชมคอมเมนต์เป็นเอกฉันท์ไปทิศทางเดียวกันเวียดนามก็ไม่ชอบครับต้องบอกเลยนะเวียดนามนะครับเขาก็ชื่นชอบชัยวัฒน์ถุงคำเหมือนกันนะซึ่งทางด้านเวียดนามนะครับแฟนลูกยางเวียดนามเนี่ยเขาก็มองว่าเฮ้ย เฮดโค้ชคนนี้ไม่โอเคเลยนะครับซึ่งสัมภาษณ์ออกสื่อแบบนี้โทษนักกีฬาอะไรแบบนี้นะครับดูแบบทัศนคติไม่ดีเลยนะครับเวียดนามเม้นกันกระจายเลยนะครับเวียดนามเข้าข้าง นักวอลเลย์บอลชายทีมชาติไทยนะบอกเลยเรื่องนี้นะครับเพราะว่ามันไม่เหมาะสมเป็นการอธิบายเป็นการใช้คำพูดที่ไม่เหมาะสมโทษนักกีฬาได้อย่างไรนะครับแล้วก็บางคนนะครับยังบอกอีกว่า ถ้าเกิดว่าโค้ชฝีมือดีจริงๆเนี่ยทำไมไม่ชนะ เขาก็ตั้งคำถามแบบนี้เหมือนกันนะครับทางแฟนลูกยางเวียดนามเนี่ยต้องปรบมือให้เวียดนามด้วยนะครับจัดทัวร์ลงด้วยเหมือนกันนะซึ่งก็ไม่โอเคกับเฮดโค้ชคนนี้เลยนะครับซึ่งแอดมินนะครับก็เอาคอมเมนต์นะครับมาอ่านให้ฟังคร่าวๆคุณผู้ชมซึ่งบอกเลยว่าโอ้โห เรื่องนี้ดราม่านะครับแล้วก็ร้อนแรงมากนะครับทั้งคนไทยและคนเวียดนามด้วยนะครับ บางคนบอกว่า ไปเช่าหรือว่านะครับไปจ้าง วอลเลย์บอลชายญี่ปุ่นมาเนี่ยบางทีก็ด่าเขาเหมือนกันนะครับเขาบอกอย่างนั้น นะครับบางคนบอกว่า ตอนชนะเนี่ย ชื่นชมยินดีแต่ตอนแพ้เนี่ยด่าเขา เรื่องของความแพ้เรื่องของความชนะ มันเป็นเรื่องของเกมกีฬา เรื่องการแพ้เนี่ยควรให้กำลังใจนักกีฬาดีกว่าไหมนะครับอันนี้คนเวียดนามเขาเม้นนะครับ บางคนเนี่ยบอกว่า ฉันจะไม่ยอมให้สามีกลับมาเล่นให้กับคนนี้อีกคนเวียดนามนะครับเขาน่าจะมีสามีเป็นนักวอลเลย์บอลนะครับเท่าที่ดูแล้ว แล้วก็ คอมเมนต์นี้บอกว่า รู้เหตุผลว่าทำไมโค้ช ถึงไปไม่ถึงแล้วก็มันพังทุกที ซึ่งนักกีฬาไทยเนี่ยนะครับคุณภาพอยู่แล้ว แล้วก็ลีกไทยเนี่ยนะครับถือว่าเป็นคุณภาพ ซึ่งทางด้าน ชัยวัฒน์นะครับเขาก็มีชื่อเสียงนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเขาก็เล่นได้ดีนะครับและ ลีกไทยยังเล่นได้ดีกว่าเวียดนามอีกเขาบอกอย่างนั้นนะซึ่ง เขาก็บอกว่าวิจารณ์ขนาดนั้นเนี่ย จะเอาเงินไปซื้อหรือว่าไปเช่าเข้ามาทำไม โทษแต่เขาอันนี้ก็คนเวียดนามนะครับ แล้วก็คอมเมนต์นี้บอกว่า โค้ชวิจารณ์ชัยวัฒน์ไม่ดีเลยถ้าเกิดว่าทำแบบนี้ลาออกไปเถอะคุณ คุณมาวิจารณ์ในฐานะโค้ชเขาเล่นดีนะแต่คุณเนี่ยไม่มีความเชี่ยวชาญ ดูคนอื่นด้วย ว่าเขาเล่นได้ดีอยู่แล้วก็พิจารณาตนเองอันนี้คนเวียดนามนะครับคอมเมนต์ แล้วก็ คอมเมนต์อีกนะครับเขาบอกว่า น่ารักคุณภาพไม่เลวเลยก่อนจ้างนะครับมีการพิจารณาหรือว่ามีการคัดตัวอย่างเคร่งครัดอยู่แล้วสำหรับชัยวัฒน์ถุงคำเนี่ยนะครับ ซึ่งเขาก็สามารถที่จะเล่นให้สโมสร ที่ลีกไทยแลนด์ลีกได้นะครับโค้ชควรปรับคำพูดใหม่ ฟังดูไร้สาระแล้วก็ไม่มีเหตุผลเป็นอย่างมากที่มาโทษนักกีฬา คอมเมนต์นี้บอกว่าชายคนนี้เป็นโค้ชนะครับแต่เขาเป็นโค้ชที่เนี่ยนะครับต้องบอกเลยว่าบางทีสัมภาษณ์อะไรแบบนี้ไม่ค่อยดีเลย คอมเมนต์นี้บอกว่า ถ้าชวนครั้งหน้าจะไม่มาเล่นให้แล้วนะ คอมเมนต์นี้บอกว่า โค้ชแบบนี้ต้องพักทันที คอมเมนต์นี้บอกว่าสงสารมากโค้ชที่เป็น คนให้สัมภาษณ์แบบนี้ คอมเมนต์นี้บอกว่า คุณไม่ใช่โค้ชอีกต่อไปแล้วนะครับแต่กล้าพูดว่าจะจ้างคนอื่นเนี่ยนะครับซึ่งโค้ช ไม่ใช่แบบนี้ไม่ควรพูดแบบนี้นะครับแล้วก็ เห็นศักยภาพหรือเปล่านะครับที่จ้างมาเนี่ยคนไทยอย่างชัยวัฒน์ถุงคำเนี่ย เขาก็มีคุณภาพ คอมเมนต์ของเวียดนามนะครับแล้วก็ คอมเมนต์นี้บอกว่าคุณควรหยุดพักบ้าง บอกโค้ชนะครับหยุดพักเถอะ แล้วก็คอมเมนต์นี้นะครับบอกว่าไม่ควรวิจารณ์คนไทย แต่นะครับโค้ชเนี่ย ต้องค้นคว้าหรือว่าแปลว่าจะต้องหาวิธีการนะครับในการทำทีมที่ดีกว่านี้หรือว่าหากลยุทธ์นะครับในการเล่นระบบทีมที่ดีกว่านี้ คอมเมนต์นี้บอกว่าวิธีพูดมันไม่ดี ทัศนคติแย่จัง คุณจะโทษเขาทำไมถ้าเขาไม่เก่งคุณซื้อเข้ามาทำไม ไม่โทษตัวเองก่อนบ้างล่ะ คอมเมนต์นี้บอกว่าลีกชายไทยเนี่ย ยิ่งมีคุณภาพดีกว่าลีกเวียดนามซะอีกความแข็งแกร่งยิ่งกว่าเวียดนามอีก อันนี้คอมเมนต์ของเวียดนามเลยนะครับเขากระหน่ำเลยนะคุณผู้ชมอันนี้ก็เป็นคอมเมนต์คร่าวๆคุณผู้ชมมีอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ซึ่งบางคนเนี่ยก็บอกว่าตัดสินได้ยังไงตัดสินตรงไหนทำไมสัมภาษณ์แบบนี้คนเวียดนามนะครับเพราะและนะครับสำหรับฝีไม้ลายมือของชัยวัฒน์ถุงคำเนี่ย แอดมินมองแล้วเนี่ยนะครับ ในสายตาของแฟนลูกยางของเวียดนามเขาก็คงจะโอเคเขาก็คงจะเห็นว่ามันโอเคแหละนะครับเขาถึงเม้นกันแบบนี้นะครับถ้าชัยวัฒน์เล่นไม่ดีจริงๆเนี่ย คนเวียดนามก็คงไม่มาช่วยเม้นกระหน่ำแบบนี้นะครับเท่าที่แอดมินดูเนี่ยนะครับและสำหรับชัยวัฒน์ถุงคำเองเนี่ยนะครับก็เล่นให้กับทางสโมสรวินลองนะครับลีกของเวียดนามคุณผู้ชม ซึ่งนะครับก็ จบอันดับบ๊วยนะครับ ถ้าเกิดว่าจบอันดับบ๊วยเนี่ย ทางโค้ชเนี่ยก็ต้องพิจารณาตัวเองแล้วแหละนะครับว่าวางระบบการเล่นอย่างไรนะสำหรับทางด้านชัยวัฒน์ถุงคำเองเนี่ยนะครับก็รับใช้ ทีมชาตินะครับก็เล่นซีวีลีกปี 2023 ที่ผ่านมานี้นะครับเป็นหัวเสาที่ค่อนข้างตีแรงนะครับแล้วก็ตีได้เฉียบคมเหมือนกันแล้วก็ต่อไปนะครับจะเป็น กำลังสำคัญให้กับวอลเลย์บอลชายทีมชาติไทยแน่นอนโค้ชปาร์คกีวันนะครับก็ เห็นอยู่แล้วนะครับว่าหัวเสาคนนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับแล้วก็ สำหรับแฟนลูกยางนะครับเขาก็มองว่าเป็นการเล่นที่ค่อนข้างดีถ้างั้นนะครับ เขาก็ไม่ได้เล่นสโมสรต่างๆหรือว่าติดทีมชาตินะครับเขาไม่ได้เล่นหรอกนะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยนะ สำหรับ วอลเลย์บอลชายทีมชาติไทยเพิ่งได้แชมป์ชาเลนจ์คัพมานะครับในปี 2023 ชนะเวียดนามนะครับ 3-1 ในรอบ รองชนะเลิศแล้วก็ไปชิงกับบาเลนนะครับ ซึ่งก็ประกาศศักดาไปแล้วนะครับว่าวอลเลย์บอลชายทีมชาติไทยยกระดับได้จริงแล้วก็พัฒนาขึ้นได้จริงระบบการเล่นดีขึ้นโค้ชปากีวันมายกระดับได้จริงนั่นเองนี่ก็เป็นนะครับข่าวสารดราม่าวอลเลย์บอลครับคุณผู้ชมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้แล้วท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารวอลเลย์บอลและกีฬาสวัสดีครับ